Control Space Space W เนี่ย มันจะเป็นการกระโดดขึ้นไปเรื่อยๆ โดยที่แทบจะไม่ใช้ stamina เลยนะครับ สวัสดีครับ และกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi และวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเทคนิคต่างๆ นานาในการประจนภัยโลกนะครับ ที่จะทำให้เพื่อนๆนั้นประจนภัยและฟาร์มของในโลกได้ง่ายยิ่งขึ้นอย่างมหาศาลเลยนะ และเพื่อไม่การรอช้านะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยละกัน อย่างแรกเลยนะครับ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ Interactive Map ที่เพื่อนๆสามารถ Google ไปได้เลยนะครับ และมันก็จะเด้งขึ้นมาเลย และ Interactive Map สามารถบอกตำแหน่งของทุกอย่างที่เพื่อนๆจะต้องการหรือหาได้ใน map เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Black Nucleus Gold Nucleus Supply Pod Supply Pod สอง Omnium Tower ทุกอย่างบนโลกของ Tower of Fantasy มีหมดเลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนอยากจะฟาร์มจริงๆ อย่างเช่นพวก Gold Nucleus อะไรเงี้ย ก็สามารถ mark ไว้ได้เลยนะครับ ผมว่ามันมีประโยชน์มากๆสำหรับตัว Gold Nucleus แล้วก็ Supply Pod สอง นะ แต่ถ้าเกิดพูดถึง Supply Pod หนึ่ง กับ Black Nucleus อะมันมีเยอะเกินไปผมมา ผมว่าก็แค่ประจนภัยตามปกตินั่นแหละ เดี๋ยวก็เจอเองนั่นแหละครับ แต่ถ้าเกิดใครที่อยากจะเก็บหมดจริงๆ ก็สามารถ mark ทุกจุดได้จริงๆนะ มันสามารถ mark ได้ด้วยนะครับว่าเราเจออันนี้แล้ว เราเจออันนั้นแล้ว เราสามารถ mark ได้หมดเลยแล้วบอกเลยนะครับว่ามีประโยชน์มากๆ และนอกเหนือจากนี้คือมันบอกตำแหน่งแบบเป็นรูปภาพด้วยนะว่าเออมันอยู่ตรงนี้นะ มันอยู่ตรงนั้นนะ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับทำให้เราสามารถฟาร์มได้อย่างหมดจดและ complete map ได้แน่นอนนั่นเอง และใช่ครับ ผมยังไม่ได้เก็บอันข้างๆผม ตึง และไหนๆก็สะสมครบแล้วก็สุ่มกันสักหน่อยละกัน และใครๆหลายๆคนก็คงสงสัยใช่ไหมล่ะครับว่าไอ้ Black Nucleus เนี่ยมีโอกาสที่จะให้ เอส เอส อาร์ จริงหรือเปล่าหรือมันก็แค่หยอกไว้อย่างนั้นอ่ะจริงนะครับมันเคยให้กับผมแล้วนะสำหรับใครที่ไม่ทราบนะ นี่ไง Dual อี เอ็ม Star กับทางด้านของ Negating Cube นะครับ มาติดๆกันเลย คุ้มที่จะฟาร์มนะจ๊ะ อย่างที่สองนะครับ ทางด้านของการใช้ Relic ให้ถูก และถ้าเป็นไปได้นะ หรือถ้ามีโอกาสจริงๆนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆแลกตัว Cybernetic Arm มานะครับ หรือว่าซื้อมาก็ได้ในราคา ยี่สิบ กว่าบาทเองมั้ง มันช่วยเยอะมาก โดยเฉพาะเวลาเรา combo กับตัว Jetpack นะฮะ เรา combo ด้วยกันปุ๊บปั๊บ เราปีนไปไหนมาไหนได้อย่างสะดวกสบายแบบสบายจริงทำให้เราสามารถเอื้อมถึงพวก Supply Pod ได้ง่ายมากนะครับ บอกเลยว่าช่วยโคตรเยอะ แต่นอกเหนือจากนี้นะครับ การ deploy หรือการใช้ Relic อย่างถูกวิธี มันก็จะช่วยทำให้เราฟาร์มได้ไวยิ่งขึ้น โดยเฉพาะการตั้งเซตพวกนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดเราไม่ตั้งอะเวลาเราจะเปลี่ยนเป็นชิ้นอื่นๆ เราจะต้องเข้ามาหน้านี้แล้วก็สลับเปลี่ยนทีละชิ้นทีละชิ้นใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเราตั้งเป็นเซตเซตอย่างนี้ไปเลยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นด้านล่างขวามือเลยว่ามันจะมีปุ่มเพิ่มมาคือตัว G นะครับ ที่จะสามารถเปลี่ยนตัว Relics ได้โดยที่เราไม่ต้องเข้าหน้านั้นเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมผมกดปุ่มเดียวเนี่ยมันก็เปลี่ยนให้หมดเลย ซึ่งสามารถใส่ได้มากสุดถึง หก ชิ้นด้วยกันเลยก็คือหน้าละ สอง ชิ้นทำให้เราประหยัดเวลาได้เยอะมากๆนะครับ และนอกจากนี้นะครับ เช่นเดียวกับทางด้านของ Relics ผมก็แนะนำให้เพื่อนๆทำกับตัวอาวุธเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นเจอบ่อลาวาแล้วแค่เปลี่ยนเซตแล้วก็ยิงปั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 งแล้วบ่อลาวาหายปุ๊บแล้วก็แค่เปลี่ยนกลับ แค่นี้ครับ ไวมาก อย่างที่ สาม เคล็ดลับในการใช้ stamina อย่างคุ้มค่านะ เวลาเราปีนไต่เราก็จะเสียหลอดใช่ไหมครับ stamina ทำให้บางทีแล้วเราไต่ไม่ถึง แต่มันจะมีเทคนิคในการไต่แบบไม่สิ้นสุดอยู่นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆกดปล่อยตัวลงนะครับ หรือในกรณีของคอมก็จะเป็น Control นะ ปล่อยตัวลงออกมาจากหินหรือสิ่งที่เรากำลังไต่อยู่ และกด Space Bar สอง ครั้งหรือกระโดด สอง ครั้งนะครับ ตามด้วยหันหน้าไปทิศทางของกำแพงหลังจากที่เรากระโดดเสร็จแล้วนะ ทั้ง สี่ ปุ่มนี้ที่กดมานะครับ ห้ามกดพร้อมกันนะ ไม่งั้นมันอาจจะไม่ work Control Space Space W นะครับ Control Space Space W Control Space Space W เนี่ย มันจะเป็นการกระโดดขึ้นไปเรื่อยๆ โดยที่แทบจะไม่ใช้ stamina เลยนะครับทำให้เราสามารถปีนเขาแบบสูงชันได้โดยไม่ต้องพึ่งอะไรเลย หรือแม้กระทั่งการอ้อมไปไกลก็ไม่จำเป็นอีกเลยนะครับ อันนี้ก็ช่วยได้เยอะมากๆ และนอกเหนือจากนี้นะครับ อย่างที่เพื่อนๆรู้ก็คือการ dodge หรือการพุ่งหลบของเรานะครับ มันจะไม่ใช้ stamina มันจะเป็นหลอดอีกหลอดหนึ่งเลย อย่างที่เห็นด้านข้างขวานะครับ ซึ่งเราสามารถใช้ประโยชน์ได้เมื่อเราทำการใช้ jetpack นะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราใช้ jetpack อยู่แล้วเราอยากจะลอยให้ไปไกลกว่าเดิมนะครับเราก็แค่ dash dash แล้วก็ dash ให้หมดก่อนแล้วก็กด jetpack ใหม่ หรือจะ dash jetpack dash jetpack ไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ มันจะขยายระยะทางให้ jetpack นั้นไกลขึ้นไปอีก ซึ่งมันมีประโยชน์เยอะมากนะ เทคนิคเนี้ยช่วยได้เยอะจริงๆ และถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมอยู่ ผมก็ขอแนะนำ Richman Shop เพราะเร็วๆนี้ทางร้านเองก็จะรับเติมเกม Tower of Fantasy อีกด้วย และนั่นก็ไม่ใช่ทั้งหมด เพราะทางร้านก็รับเติมเกมอีกมากมาย และถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อทางร้านได้เลยนะครับ และอย่างที่สี่ เมื่อเราเดินผ่านอะไรที่สามารถเก็บได้ เก็บเก็บไปเถอะครับ เชื่อผมนะ เก็บเก็บไปเถอะ เพราะเดี๋ยวเราก็จะได้ใช้แน่นอนนะฮะเวลาเราทำอาหารนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป ซึ่งมันมีเหตุผลนะว่าทำไมถึงเราควรทำอาหารหรือว่าควร craft นู่น craft นี่นะครับ เมื่อเราทำการปลดล็อกอาหารใหม่ๆนะครับ เราจะได้รับทางด้านของ Black Crystal จริงๆ มันก็เรียกว่า Dark Crystal นั่นแหละ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ควรพลาดนะครับ เก็บได้ก็เก็บเลยนะ และอย่างที่ ห้า นะครับ เมื่อเพื่อนๆเจอกล่องต่างๆ นานา ถ้าเปิดได้ก็เปิดเปิดไปเลยนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีตั๋วเหลือแล้วก็เถอะนะ แต่เปิดเปิดไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีตั๋วเราก็ใช้ตั๋วไปเลย มันก็มันก็คุ้มกว่าอยู่แล้วนะครับ เพราะสุดท้ายเราก็คงไม่ได้ใช้กับอะไรหรอก และอย่างสุดท้ายนะครับ เมื่อเพื่อนๆผจญภัยเพื่อนๆก็จะพบกับทางด้านของเสาต่างๆ นานา ที่มันจะมี puzzle เล็กๆ น้อยๆ ที่จะต้องทำกับเพื่อนคนอื่นใช่ไหมครับ แบบยืนบนปุ่มกดปุ่มหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ ซึ่งมันจะมีบางอย่างที่มันสามารถทำด้วยตัวคนเดียวได้ ด้วยการใช้ monster รอบตัวเรานะครับ อย่างเช่นในภาพเลยนะผม ผมผม lonely นะผมเล่นคนเดียวเนาะ ก็หรือจริงๆเพื่อนๆก็สามารถหาแชทโลกได้แหละ แต่ถ้าเกิดเพื่อนหาไม่ได้เพื่อนๆก็สามารถทำด้วยตัวคนเดียวได้ บางอันนะไม่ใช่ทุกอันนะครับ โดยการใช้พวก monster ต่างๆ ให้มายืนตรง pressure plate นะครับ เพียงแค่นั้นเพื่อนๆก็สามารถไปยืนอีกอันหนึ่งก็ได้ อ่า ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่นไอ้พวกเนี้ยมันต้องทำกับ co-op จริงๆนะครับผมลองพยายามใช้มอนและมันมันไม่ช่วยนะมันไม่กดให้เลย และอย่างสุดท้ายนะครับที่ผมจะขอแนะนำเลยนะ ก็คือการ mark map นะครับ ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราเจอบางตำแหน่งที่มี nucleus อยู่และเรายังทำไม่ได้นะครับ เราก็สามารถ mark ไว้ก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าเราเจอจุดที่แบบว่าเอาไว้ฟาร์มของนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แบบฟรีๆวันต่อวันอย่างเช่น ของขวัญให้กับตัวละครเพื่อเอาไว้ตัวละครอะไรอย่างนั้นนะครับ เราก็สามารถ mark ไว้ได้เลยแบบนี้นะ ซึ่งวิธีการ mark ก็ง่ายๆนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเรากดไปได้เลยนะ เราต้องกดด้านขวาก่อนนะครับให้มันเด้งขึ้นมาแบบนี้นะ แล้วจากนั้นก็ค่อยกดไป และเลือกเลยว่าเราจะใช้ mark ไหน พร้อมกับใส่คอมเมนต์ไว้ได้ด้วยนะครับ ซึ่งมันจะช่วยในการผจญภัยของเราได้ดียิ่งขึ้นมากมายแน่นอนครับทำให้เราสามารถ complete map ได้เร็วแบบมากๆเลยนะ และอีกหนึ่งสิ่งที่ผมขอเสริมเล็กน้อยนะครับ เกี่ยวกับ map นะสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูใน map แล้วมีอะไรเหมือนกระดาษขาวๆอ่ะอันนั้นนะแปลว่ามี black nucleus หรือไม่ก็ gold nucleus อยู่ไกลๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเจออะไรกลมๆ แปลว่ามันก็คือ supply pods นะ ที่เราสามารถไปปลดล็อกและเอาของก็ได้ แต่ถ้าเกิดเรามาดูทางด้านของไอตัวไอคอนอย่างเช่นตัว training facility หรือ camp นะครับ ที่มันยังเรืองแสงอยู่นะ แบบนี้นะ แปลว่าเรายังเก็บของไม่หมดแล้วเราก็สามารถไปเก็บได้นะครับ แต่ถ้าเกิดมันเป็นสีเทาๆแบบเนี้ยแปลว่าเราทำเสร็จครบหมดแล้วนะ เราไม่สามารถทำอะไรได้แล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดมันเป็นสีเหลืองๆแบบนี้ และมีรูปร่างลักษณะไอคอนพิเศษ มันก็คือ World Boss หรือ Boss โลกนะ และอะไรพวกนี้ก็คือที่วาร์ปของเรา อันนี้ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สามเหลี่ยมใหญ่ๆก็คือตัว rune เนาะ และผมขอแถมอีกเล็กน้อยเลยกัน อย่างสุดท้ายละก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับ ไอ้สีม่วงๆที่เป็นสี่เหลี่ยมนี่ก็คือ Stargate นะครับ หรือก็คือมิติในการลงดันนะครับ ที่จะเอาไว้รับพวกของอัปเกรดอาวุธ ซึ่งในแต่ละครั้งนะครับ มันจะมีอันหนึ่งที่จะให้ของรางวัลเยอะเป็นพิเศษนะ เพื่อนลองสังเกตดูได้นะ บางทีมันก็จะมีนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีก็ไม่ต้องห่วงนะ เราก็สามารถไปลงของเพื่อนได้นะ จากที่ผมทราบมานะ ผมก็ยังไม่เคยลองไปลงของเพื่อนเหมือนกัน แต่มันจะมีบางอันที่แบบมันห้าทับหกเลยอะไรเงี้ย ซึ่งมันคุ้มมากๆเลยครับ คุ้มกว่าการไปลง Dimension Trial อีกนะครับ เพราะ Dimension Trial นั้นมากสุดมันให้แค่สี่ทับหกนะ เพราะฉะนั้นก็สังเกตดีๆนะครับ เราจะได้ไปลงอันนั้นก่อน แล้วพอมันไม่มีอะไรดีๆแล้วเราก็ค่อยกลับมาลง Dimension Trial ก็ได้เหมือนกันนะ และนั่นก็คือเทคนิคในการผจญภัยโลกของผมนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ด้วย ถ้าเกิดมีประโยชน์จริงๆ ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กันให้ด้วยนะครับ หรือถ้าเกิดมีคำถามอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะสำหรับวันนี้แล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เย้